ครับแล้วก็ วัคซีนที่ดีที่สุดเนี่ยคือ ใส่หน้ากาก ล้างมือ แล้วช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปสังคมเข้าสังคมจนกว่าเราจะได้รับวัคซีนที่เข้าแขนเราเข้าร่างกายเราโดยทั่วหน้าแล้ว แล้วเราก็ค่อยมากลับมาใช้ชีวิตที่แบบเป็นปกติอย่าง
อืม
100% อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ตกลงวัคซีนที่ดีที่สุดไม่ใช่วัคซีนเหรอคะ <laughs> ตกลงไปใส่หน้ากากตกลงไปใส่หน้ากากตกลงไป
นะครับ วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ คำว่าดีที่สุดมันต้องตอบยากอ่ะไปบอกยี่ห้อมันก็ไม่ได้ก็ เราตัดสินใจมาแล้วว่าวัคซีนทุกชนิดที่ พี่น้องประชาชนทุกคนจะได้รับคือวัคซีนที่ รัฐบาลไทยได้เลือกมานะครับให้กับทุกท่านอยู่แล้วมีความปลอดภัยมีสรรพคุณมีประสิทธิผลประสิทธิภาพนะครับที่ทำให้เกิดความปลอดภัยกับทุกคนได้
รัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลอะไรคะ
<laughs> รัฐบาลที่ดีที่สุดนะ ก็รัฐบาลนี้ครับ เพราะมีนายกกับรัฐมนตรีสาธารณสุขทำงานด้วยกัน
รัฐมนตรี